เขาจะมาลองมาร์คให้ดูว่า มาร์คน้ำนมแบรนด์เอิงเอยเนี่ย มาร์คออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนี่เขาจะลองลองมาร์คให้ดูนะ นี่นะ เราก็ทา ทาตรงส่วนที่เราอยากให้มันขาวอ่ะ เราก็มาร์คทิ้งไว้แค่นี้ ปึ๊บ แล้วก็มาร์คทิ้งไว้นะทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ระหว่างที่เรามาร์คเนี่ย เราจะเล่นโทรศัพท์หรือว่า จะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วพอครบ ยี่สิบ นาทีอ่ะเราก็ค่อยมาล้าง อันเนี้ยเขาจะลองมาร์กก่อน แล้วเดี๋ยวอีก ยี่สิบ นาทีเรามาเจอกันนะว่า มาร์กแล้วเนี่ย ตรงตรงที่เขามาร์กเนี่ยมันจะต่างกับตรงที่ไม่ได้มาร์กยังไง โอเคนะเดี๋ยวเจอกัน อ้าว ตอนนี้ก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ อืม เดี๋ยวเขาจะล้างให้ดูอ่ะ ลองดูเนื้อครีมก่อน เนี่ย สิบห้า นาทีมันจะเริ่มแบบ เห็นป่ะ มันจะเริ่มแห้งเป็นอย่างนี้อ่ะดูของน้อง ดูของน้อง เห็นไหม ครบ สิบห้า นาทีแล้วเป็นอย่างนี้ นี่เราก็จะล้างให้ดูนะ นี่ ปึ๊บ ล้างออก ก็ล้าง ล้างง่ายๆเลยเนี่ย แค่ล้างแค่เนี้ย เห็นปะ มา เนี่ย เห็นปะ เห็นสีผิวแล้ว เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมว่ามันต่าง ปะ มา ลองล้างของน้องกัน ปึ๊บ เห็นไหมว่าพอล้างออกแล้วสีผิวมันจะต่างกัน อ่ะ ลอง ลองเทียบสองข้าง ให้ดู เห็นไหม ต่างกันตรงนี้กับตรงนี้ แล้วดูของเขา เห็นไหมดูออกไหมว่าตรงไหนมาร์ค นี่ ตรงนี้มาร์ค ตรงนี้มาร์คนะ ตรงนี้ไม่ได้มาร์ค เห็นปะ นี่ ก็คือ ผิวเขาอะ เป็นคนที่คือปกติอะเขาก็มาร์คเรื่อยๆอยู่แล้ว นึกออกไหม มันก็เลยเหมือนจะเห็นผลชัดกว่า แต่น้องเขาอะอันเนี้ย เขาเพิ่งให้ใช้ครั้งแรก วันนี้ครั้งแรกคือน้องเขาเป็นคนที่ไม่เคยขัดผิวใช่ปะ เออเนี่ย วันนี้มันก็คือเลย เลยเหมือนแบบว่าอาจจะต้องมาร์กนานกว่านี้ แต่ว่าอันนี้แค่สิบห้านาทีเราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันต่าง นะ ยังไงก็ลองดูกันนะ บ๊ายบาย